ไม่กล้าพูดอะไรเลยค่ะ
<laughs> ผมเห็นวันนี้โอปอเดินเข้ามาไม่มีใครกล้าคุยกับโอปอนะครับ เพราะว่าดูหนังก่อนใครไปเรียบร้อย
World Premiere
นะฮะ
ใช่แต่ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะพี่อาร์มพี่แชมป์ดีใจมาก เพราะว่าเราได้รับเกียรติไปเป็นตัวแทนของคนไทย
อืม
ที่ได้ไป premiere ได้ไปรับชมหนังก่อน ได้ไปสัมภาษณ์พูดคุยกับนักแสดง แล้วก็ได้ได้ไปเจอผู้กำกับเอง เราก็เห็นเห็น dedication เห็น hard work ของทุกๆคนในเรื่องนี้ แล้วก็เห็นหนังที่มันยกระดับจริง ๆ แล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้กลับมา premiere กับทุกคนอีกครั้งที่ไทยค่ะ
ครับผมแอบถามประสบการณ์นิดนึงครับไหนๆก็ดูหนังแล้ว
ครับ
ถ้าให้หนึ่งคำกับอวตารเนี่ยภาคนี้นะฮะจะให้คำว่าอะไรครับ
ดีนะคะ
ก่อนเวลาเราค่อยเข้า แต่ตอนนี้คืองานมันเริ่มไปแล้ว
ผมบอกเลยว่าเยอะฮะและยากมากนะฮะหนึ่งคำไม่พอจริง
คำถามนี้ยากเหมือนกับคำถามนางงามเลยนะครับพี่
ถูกต้องครับผม
แต่ว่ายืนตรง
แต่ว่าถ้าคือถ้าต้องเลือกคำหนึ่งก็คงเป็น exceptional ค่ะ เพราะว่า
โอ้
คือ
อืม
โอปอลเองก็ดูอวตารตั้งแต่ภาคที่หนึ่งภาคที่สองแล้วเชื่อว่าแฟนคลับอวตารทุกคนเนี่ยเขาต้องคิดว่าภาคที่แล้วมันดีมากภาคก่อนหน้ามันดีมาก
อืม
มันสามารถที่จะดีมากกว่านี้ได้ขนาดไหน อาจจะนึกภาพไม่ออก แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูแล้วทุกคนจะรู้ว่ามันมันไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องหรือว่าภาพสวยมันมันมีหลาย ๆ อย่างที่ <laughs> หนูไม่กล้าพูดจริงๆ
ขนลุกใช่ไหมเอางี้เอางี้
ค่ะ
พี่เป้ขนลุกนะเมื่อกี้
ผมถามอย่างนี้ ถามอย่างนี้แล้วกัน ภาคหนึ่งภาคสองสนุกมากแล้ว ภาคสามสนุกกว่าไหม
confirm คำนี้เลยครับว่าจริงไม่จริงครับว่าเขาบอกว่าสนุกกว่า
สนุกกว่าแล้วก็มีรายละเอียดมากกว่าให้ความรู้สึกที่มากกว่าค่ะ
โอ้โห